สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn ไว้จะมาพยากรณ์คนเกิดราศีกุมและลัคนากุม สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับการต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ไอ ดี มาที่ believer369 ตรงด้านล่างตรงที่ผมชี้ตรงนี้ add ไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ คลิปนี้ จะมีโปรโมชั่นให้นะครับในเดือนกันยายนตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบนะครับก็ add ไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ก็จะได้ราคาพิเศษครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ซีรีส์พื้นวาสนาในดวงชะตาด้านของดาวที่ให้โทษกันบ้างนะครับหลังจากที่เราพยากรณ์คลิปที่แล้วเป็น ดาวที่ดีดาวให้ผลประโยชน์ให้คุณนะครับเวลาเขาโคจรมาเนี่ยเราก็จะได้คุณได้ประโยชน์จากการกลุ่มรักก็ดีเล็งรักก็ดีนะครับหรือกลุ่มราศีเกิดลัคนากำเนิดอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ทั้งนั้นนะครับก็ถือว่าเราจะได้น้อมนำเอามาใส่ตัวแล้วเราก็จะได้โชคได้ลาภเนาะแต่คราวนี้นะครับเป็นดาวกลุ่มที่ คัดเลือกมาสามดวงที่อยู่ตรงกันข้ามก็คือให้โทษนั่นเองนะครับเมื่อเรารู้ให้คุณแล้วเราก็ต้องควรระมัดระวัง ดาวที่ให้โทษเพราะมันจะส่งผลเสียกับดวงชะตาของเราได้นะครับ เราก็ต้อง ขอโทษครับเราก็ต้องรับ ทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพัฒนาไปสู่สิ่งที่ดีและแก้ไขมันให้มันดีขึ้นเพราะว่าเราจะได้ทุกข์ให้น้อยลงนะครับอะไรประมาณนี้เราจึงจำเป็นต้องดูหรือต้องศึกษาดาวให้โทษด้วยนะครับโอเคเรามาดูกันเลยทิศตะวันออกเฉียงเหนือได้ทั้งราศีราศีและลัคนาเอ๊ะวันนี้เป็นไรทำไม พูดผิด เพี้ยนตลอดเลยโอเคได้ทั้งราศีและลัคนาใช้จุดเดียวกันนะครับทีนี้เรามาเริ่มต้นกันที่ดาว ราหูเลยนะครับดาวราหูอันนี้เอาไว้ก่อนเพราะว่าคิดว่าไม่น่าเสียนะครับเพราะเป็นดาวตนุนั่นเองนะครับที่เรามาดูดวงแรกใกล้ๆกันเลยคือดาววินาศก็คือดาวเสาร์นั่นเองนะครับอันนี้ติ๊กถูกเลยคือดาวที่ให้โทษดวงแรกครับ ทีนี้เรามาทำความเข้าใจกับภพวินาศกันก่อนนะครับวินาศแปลว่าอะไรบ้างนะครับวินาศมีหลายความหมายมากๆเลยครับ หมายถึงเบื้องหลังนะครับเบื้องลึกเบื้องหลังสิ่งที่ลึกลับลึกลับอย่าตีเป็นไสยศาสตร์นะลึกลับหมายถึงสิ่งที่เราคาดการไม่ ไม่ถึงไม่รู้ในสิ่งสิ่งนั้นหรือไม่ได้ตั้งใจในสิ่งสิ่งนั้นที่จะให้มันเกิดแล้วอยู่ดีมันเกิดขึ้นอะไรเงี้ยคือหมายถึงว่าอยู่ดีก็กระทันหันอะไรเงี้ย กระทันหันทันด่วนอย่างเงี้ยครับก็คือภพวินาศด้วยนะครับคืออะไรก็ได้ที่มันเป็นความลับลวงพรางนะครับทีนี้เราดูตรงดูอย่างนี้ครับดาวมันโคจรไปทางนี้นะดังนั้นด้านนี้จะเป็นจุดอับนะครับมันคือหมายถึงด้านหลังด้านหลังตัวนี้หมายถึงการปกปิดการปิดบังการทำอะไรไม่ชัดเจน คือการที่ปกปิดปิดบังเนี่ยเราก็จะโยนไปข้างหลังเจ้าชะตาจะดีภพวินาศจะดีในเรื่องของเจ้าชะตาถ้าเจ้าชะตาจะ ซ่อน เก็บ แอบไม่เปิดเผยให้คนอื่นเขารู้มันคือสิ่งที่ดีเพราะเราต้องการปิดไงมันก็เลยเป็นสิ่งที่ดีแต่มันมีสิ่งที่ร้ายอยู่ตรงที่ว่าเมื่อปิดบังเอาไว้แล้วว่าต้องปิดให้สนิทนะต้องปิดปากรูดซิปให้สนิทนะบางคนเนี่ยเข้าวงเล่าแล้วโอออกมาจากปากหมดเลยนะครับคือความลับรั่วไหลหมดเลยคือเมื่อความลับรั่วไหลเมื่อไหร่นะเขาจะโดนระแคะระคายโดนขุดคุยโดนแฉโดนประจาน โดนได้ทุกอย่างนี่คือคำว่าวินาศร้ายนะครับเนี่ยคือข้อที่ต้องระมัดระวังเพราะมันคือหายนะสิ่งที่เราปกปิดเอาไว้คือสิ่งที่เราไม่อยากให้คนอื่นรู้เมื่อคนอื่นรู้ปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เราปกปิดเอาไว้มันจะพัง คลือลงมาพังทลายลงมาเข้าใจไหมครับเอออะไรประมาณนี้ทำนองเนี้ย เอ่ออันนี้ยกตัวอย่างอย่าคิดมากนะไม่ไม่ได้เป็นการเสี้ยมนะครับต้องเข้าใจก่อนนะคือบางคนเนี่ยเอ่อแบบอาจจะไปจุกจิกกับ กิ๊กอย่างเงี้ยครับแต่ว่า แอบปิดบังทุกอย่างไม่ให้แฟนรู้พอแฟนรู้เข้าเท่านั้นแหละก็คือความลับแตกถูกป่ะครับเนี่ยก็คือคำว่าวินาศก็คือมันจะสิ้นสุดจบลงปัญหาความสัมพันธ์มันจะจบลง คือหมายถึงว่าเขาอาจจะแบบเลิกอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาไม่ชอบคนเจ้าชู้อะไรประมาณเนี้ยอาจจะเป็นกรณีนี้ก็ได้ก็แบบว่า อันนี้คือแค่ยกตัวอย่างนะครับ ความสัมพันธ์ก็จบลงวินาศคือสิ้นสุดเห็นหรือยังครับพังทลายลงมาชีวิตของเราชีวิตคู่นะครับจากที่เราเคยรักกันมานานแต่สุดท้ายก็มาจบลงเพราะว่านี่แหละกิกกักอะไรประมาณนี้อันนี้คือเป็นหนึ่งตัวอย่างที่หมายถึงการแอบการซ่อนและยังหมายถึงการพังทลายด้วยสิ่งที่แอบเอาไว้ มัน ชัดเจนขึ้นมาระมัดระวังมากๆเมื่อดาวอาทิตย์เนี่ยโคจรมา อยู่ในเรือนวินาศในทุกๆปีปีละหนึ่งครั้งครั้งละหนึ่ง เดือนนะครับก็คือกลางเดือนมกราถึงกลางเดือนกุมภาพูดง่ายๆว่าหลังจาก เอ่อ New Year เนาะ Happy New Happy New Year ไปก็ ระมัดระวัง หลังจากนั้นไปนะครับก็อาจจะเกิด ปัญหาตรงนี้เกิดขึ้นได้นะครับ อ่าทีนี้ จุดที่สองที่เป็นภพวินาศเนี่ยยังหมายถึงจุดที่ไกลลัคนาได้ด้วยหรือไกลราศีเกิด ดาวมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมหนึ่ง สอง สาม สี่ไล่ไปเรื่อยๆภพเรือนที่สิบเอ็ด สิบสอง สิบสองเนี่ยเป็นภพที่ไกลที่สุดจากลัคนาหรือราศีเกิดเรียกว่าภพวินาศหมายถึงต่างถิ่นแดนไกลต่างถิ่นต่างประเทศนะครับต่างชาติต่างภาษา ดังนั้นวินาศก็มีข้อดีตรงที่ว่าติดต่อกับคนแดนไกลหรือออนไลน์ก็เพราะว่ามันเดินทางไม่ได้ตลอดเวลาก็เลยต้องเป็นออนไลน์แทนก็หมายถึงสิ่งที่เป็นออนไลน์เบื้องหลังต่างถิ่นต่างประเทศอันนี้ดีแต่ข้อเสียก็คือโอ้โห ถ้าเผื่อเราได้ แยกกับคนที่เรารักอย่างเช่นเราต้องพลัดพรากจาก คนรักเราเนี่ยซึ่งเราต้องไปเรียนต่อต่างประเทศ เออเราก็ต้องพลัดพรากจากคนรักเนี่ยไปไกลสองปีสามปีสี่ปีหรือแล้วแต่ อ่ะรู้สึกยังไง มันไกลกันมันรู้สึกห่างเหินห่างไกล รู้สึก คิดถึงไปหาก็ไม่ได้จะกอดก็กอดไม่ได้เห็นไหมครับอาจสมัยนี้ยังดีหน่อยคือยังมีแบบอ่าคอเห็นหน้ากันได้เนาะไม่ต้องได้ยินแต่เสียงละมีว่าได้ยินทั้งเสียงก็ได้จะได้ยินทั้งเห็นทั้งภาพก็ได้ แต่ข้อเสียคือมันกอดไม่ได้ไงเออนั่นแหละมันแบบ skinship อะไรไม่ได้ก็เลยเนี่ยแหละก็คือข้อเสียของคำว่าวินาศคือห่างไกลมากๆคิดถึงพ่อแม่คิดถึงอะไรเงี้ยครับเออแล้วแต่คนบางคนไปทำงานบางคนไปเรียนไหมครับเนี่ยก็คือความว่าห่างไกล มันเป็นผลเสียได้เหมือนกันแต่ผลเสียไม่เยอะครับผลเสียจะเยอะกว่าก็คือเรื่องปิดบังแล้วถูกขุดคุยแล้วพังทลายออกมานี่แหละเออ โอเคเนี่ยคือภพวินาศที่ต้องระมัดระวังนี่คือภพที่เสียที่ให้โทษนั่นเองนะครับที่เรามาดูกันต่อที่ดาวพฤหัสบดีอันนี้เป็นภพที่ดีเพราะเป็นกดุมภะและลาภะอันนี้รวยเลยครับคือข้ามเนาะ ต่อไป อังคารนะครับเป็นสาช้ากับเป็นกรรมะอันนี้ดีเหมือนกันก็กากบาทผิดทั้งคู่นะครับฝั่งเนี้ยเสียอยู่ดวงเดียวคือดาวเสาร์ที่เรามาดูฝั่งดาวศุกร์ไปบ้างนะครับดาวศุกร์เป็นพันธุกสุภะก็ดีอีกก็กากบาทผิดนะครับ ปุตตะทีเนี้ยปุตตะกับมรณะติ๊กถูกเลยดวงนี้เสียนะครับดวงที่สองนะครับ ดวงที่สองเป็นดาวพุธที่เสียคือปกติมันไม่ถูกกับ กลุ่มอยู่แล้วอะราหูราหูกับพุธเนี่ยมันไม่ถูกกันแล้วก็ราศีก็ไม่ถูกกันด้วยนะครับตัวเองก็เป็นมรณะเขาเขาก็เป็นอริของตัวเองเนี่ยราศีกันเนี่ยเป็นภพราศีกุมเป็นภพอริของราศีกันนะครับ ส่วนกุมเนี่ยเป็นภพมรณะนะครับกันเป็นมรณะของกุมนะครับดังนั้นเนี่ยจึงขัดแย้งกันตลอดนะครับดาวคู่ก็เป็นศัตรูกันด้วยนะครับ แต่ไม่ได้หมายถึงคุณไม่ถูกกับคนราศีกันนะอันนี้คนละเรื่องนะครับ อย่าไปตีความคือหลายคนเนี่ยชอบจับประเด็น อาจารย์ไม่ถูกกับราศีไหนบ้างถูกกับราศีไหนบ้างราศีไหนเนื้อคู่ต้องเป็นคนราศีไหนหรอ อย่าใช้คำว่าราศีผิดมันราศีไม่ได้บอกอะไรครับ จำไว้นะครับอย่าไปหลงกับคำพยากรณ์ ที่เป็นลูกเล่นนะครับคือ ราศีไม่ได้บอกเลยว่า ราศีนี้จะผิดกับราศีนี้มันไม่ใช่ แต่มันผิดกันที่ดวงดาวและดวงดาวอ่ะมันไปทำมุมกันในในดวงชะตาอย่างเช่น เอ่ ดาวพุธของคุณไม่ได้แปลว่าไม่ดีเลยเพราะมันเป็นมรณะแต่มันเป็นปุตตะความสมหวังอยากได้ไหมเออทำอะไรก็สมหวังไปหมดเนี่ยอยากได้ไหมสมพรปรารถนาเนี่ยอยากได้ไหมเออดาวพุธก็ให้ได้เห็นไหมครับไม่ใช่ดาวพุธให้แต่มรณะอย่างเดียวความผิดพลาดความผิดหวังอย่างเดียวแต่เขาให้ความสุขความสมหวังกับคุณด้วยคุณอยากได้ไหมอะรวยแต่ไม่มีความสุขเอาไหมครับอ่าดังนั้นเนี่ยขาดดาวพุธไม่ได้ดาวพุธคือความสุขครับในเมื่อคุณรวยแล้วคุณก็ต้องหวังความสุขเพราะเงินซื้อได้ทุกอย่าง ดังนั้นความสุขมันก็ต้องมาดังนั้นเนี่ยมันไม่ได้ให้แค่ความทุกข์อย่างเดียวเห็นหรือยังอย่ามองอะไรด้านเดียว คือพวกนั้นเนี่ยคือคนตัดสินแล้วก็หลายคือนักพยากรณ์ก็บ้าจี้ไปด้วยกับคนดูคนดูก็บ้าจี้ไปกับหมอดูว่าแบบเออมันอย่างนู้นมันอย่างนี้ราศีนี้มันไม่ดีกับราศีเราไม่ใช่ ราศีไม่ได้บอกว่าใครดีไม่ดีแต่ในดวงเราต่างหากล่ะที่บอกว่าดีหรือไม่ดีไปดูในพื้นดวงครับถ้าดาวพุธดีทำไมมันจะเสียล่ะมันก็ต้องดีสิเออแต่แค่ว่าระวังเมื่อดาวพุธโคจรเข้ามาในราศีกันคือประมาณกลางเดือนกันยาถึงกลางเดือนตุลาคมของทุกปีอันนี้ต้องระวังเพราะดาวพุธจะมาเป็นเกษตรในเดือนมรณะแปลว่าอาจจะมีเรื่องสูญเสียเรื่องเสียใจอะไรอย่างเงี้ยเอออันนั้นเนี่ยค่อยว่าแต่ถ้าเป็นเวลาอื่นมันไม่ใช่ไงเข้าใจไหมครับแต่ถ้าไปเจอดาวคู่ศัตรูอย่างดาวราหูอย่างเช่นมีใครมีดวงชะตาพุธราหูกุมกันเล็งกันอันนี้หลายอันนี้คือค่อยตัดสินว่า ดาวพุธไม่ดีกับเราเข้าใจไหมครับ แต่ก็ไม่เกี่ยวกับราศีอยู่ดีนะครับอันนี้ต้องเข้าใจนะ คือดาวพุธราหูทำร้ายเราแต่ไม่ได้ ไม่ได้ราศี กันหรือ ราศีมิถุนทำร้ายเราคนราศีเหล่านี้ไม่ได้ทำร้ายเรานะครับเข้าใจไหมนะเออเหมือนคนเกิดวันอาทิตย์กับวันอังคารเนี่ยคบกันได้ไหมอาจารย์ผมบอกว่า ได้แต่แค่นิสัยเขาขัดแย้งกันอาจจะทำให้เกิดเรื่องเกิดราวบ่อยๆเพราะว่า เป็นคนใจร้อนกับหุนหันพลันแล่นเจอกันอ่ะมันก็ต้อง ฟาดกันสักยกอ่ะแต่ว่าไม่ได้แปลว่าคบกันไม่ได้แต่แค่ว่าลดความใจร้อนลงนอกนั้นคือโอเคดีหมดยกเว้นคือความใจร้อนกับความหุนหันพลันแล่นนั่นแหละที่มันจะทะเลาะกันก็แค่นั้น เอออะไรประมาณเนี้ยเหมือนเป็นคนใจร้อนเหมือนกันมาคบกันน่ะนั่นแหละประมาณนั้นไม่ต่างกันก็แค่นั้นเองไม่ได้แปลว่าอย่างอื่นมันไม่ดีแก่กันเลยมันไม่ใช่ครับไอ้เราต้องพิจารณาเป็นจุดๆให้ความเป็นธรรมกับคนทุกคนอย่ามองทุกคนเป็นแค่แบบ first impression แล้วจบไม่ใช่แปลว่าเรามองแต่เปลือกถ้าเรามองแต่แบบหน้าตาเขาแล้วตัดสินเลยอ่ะเออไม่มีใครชอบใช่ไหมถ้าใครมองหน้าเราแล้วตัดสินว่าเราเป็นคนไม่ดีอย่างนู้นอย่างนี้คิดมโนไปเองไม่มีใครชอบครับดังนั้นเนี่ยก็อย่าทำประมาณนั้นโอเคจบทีนี้ดาวพุธเนี่ยเป็นปุตตะกับเป็นมรณะแปลว่าระวังปาก พุธเนี่ยแปลว่าปากนะครับ พูดดีเป็นสีแก่ปากพูดมากปากมีสีพูดมากหมายถึงพูดไม่ดีด้วยนะครับเออปากจะมีสีเอาเพราะเป็นมรณะตายเพราะปากเสียเพราะปากเดือดร้อนเพราะปากนะครับเซ็นสัญญาอะไรระวังเพราะมันเป็นคู่กรณีอยู่แล้วไอ้พุธราหูเนี่ยนะครับไม่ถูกกันเกี่ยวกับเรื่องผลประโยชน์และคดีความนะครับพุธที่อยู่ในเรือนมรณะเนี่ยหมายถึงว่าคนกุมเนี่ยต้องระมัดระวังเรื่องของคดีความมากๆเพราะว่า คน กุมเนี่ยดาวประจำตัวเป็นราหูใช่ไหมคือทำอะไรยึดติด ลุ่มหลงมากเกินไป พุธแปลว่าปากหรือเอกสารหรือผลประโยชน์มันเป็นคู่ผลประโยชน์กันก็หมายความว่า ทำทุกวิถีทางอาจจะโกงไอ้ไม่ได้ด่าใครนะ อาจจะโกงอาจจะแบบ เอ่อ อะไรอะซิกแซกอาจจะสีเทา ก็เลยอาจจะเกิดเรื่องความเสียหายเกิดขึ้นง่ายความเสียหายก็มาพร้อมกับคดีความอะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่ามันเอาความถูกใจมาล่อแล้วสุดท้ายเราก็ต้องหลงผิดทำผิดไปอันนี้ไม่ได้ว่าใครแต่แค่อธิบายให้ฟังนะครับดังนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังมากๆเรื่องของการทำอะไรผิดศีลธรรมนะครับเพราะโชคลาภกับการเงินเป็นพฤหัสเห็นไหมครับมันหมายถึงคุณธรรมจริยธรรมนะครับถ้าคุณทำผิดคิดผิดคิดร้าย หรือทำสีเทาๆ สีสีเทาๆยังไม่เท่าไหร่แต่สีดำๆเนี่ยอันเนี้ยเต็มตัวเลยนะครับ คือทำไม่ขึ้นนะจำไว้นะครับคนกลุ่มเนี่ยทำบาปไม่ขึ้นแต่คนที่ทำขึ้นหมายถึงอาจจะต้องสัมพันธ์ที่ ดาวดาวบาปเคราะห์เด่นดาวสุภเคราะห์ด้อยอะไรอย่างเงี้ยครับมันถึงจะแบบว่าทำแล้วดีอะไรประมาณเนี้ยแต่เอาเป็นว่าไม่แนะนำครับเพราะว่าคนเราอ่ะ อย่าลืมว่ากรอบกฎระเบียบมันมีไว้เพื่อ เรียกว่าลงโทษคนผิดในเมื่อเราทำผิดมันก็ต้องถูกลงโทษดังนั้นเนี่ยต้องเข้าใจว่ามันคือเงาตามตัวนะครับทำสิ่งใดได้สิ่งนั้นนะครับ อ่ะต่อไปก็ระวังการกินปากท้องจะเสียท้องเสีย คือตำแหน่งราศีกันเป็นตำแหน่งท้องก็คือกระเพาะกับลำไส้เหล็ก ตุลคือลำไส้ใหญ่ดังนั้นระวังเรื่องของกินอะไรแล้วแพ้ง่ายถ้าดาวพุธเสียในดวงชะตาหรือโดนดาวแบบเคราะห์โดนดาวคู่ศัตรูเล็งนี่นะครับอาจจะเป็นคนที่ แพ้ง่ายนะครับกินอะไรคือกินอะไรให้ดูเพราะตัวเองแพ้อะไรรู้อยู่แล้วนะครับต้องระมัดระวังนะครับต่อไปดวงสุดท้ายครับดาวอาทิตย์เนี่ยดีคือกากบาทผิดดาวพุธจบไปแล้วเมื่อกี้ต่อไปดาวจันทร์เนี่ยติ๊กถูกดวงสุดท้ายคือดวงที่สามเป็นดวงที่ให้โทษ ดาวราหูกับจันทร์ก็ไม่ถูกกันอยู่แล้วเป็นพระเคราะห์คู่หนี้สิน อ่าลาดาวจันทร์ไปยืมเงินจากราหูอันนี้เป็นนิยายนะครับดาวจันทร์ไปยืมเงินกับราหูแล้วราหูเนี่ยมาตามทวงหนี้เรียกว่าราหูล่าจันทร์กับจันทร์ล่าราหู จันทร์ล่าราหูคือจันทร์เดินเข้าไปหาราหูจะได้ลาภได้ผลแต่ลาภผลนั้นจะตกต่ำแล้วก็มีเรื่องสุดท้ายราหูก็จะมาล่าจันทร์ก็กลายเป็นว่าราหูมามาทวงเงินคืนดาวจันทร์ก็จะหนีหัวซุกหัวซุนนะครับเพราะเป็นหนี้ ก็เลยเนี่ยก็คือเป็นประกอบที่ไม่ถูกกันนะครับเป็นจันทคาตที่กำลังจะเกิดขึ้นในเดือนนี้ด้วยก็คือกันยายนจึงต้องควรระวังกันมากๆนะครับทีนี้ดาวจันทร์เป็นอริคือใจจิตใจจริต คนกลุ่มเนี่ยระวังจริตเสียนะครับเป็นคนจริตเสียคำว่าจริตเสียหมายถึงอะไร ต้องดูในดวงชะตาก่อนดาวจันทร์เด่นไหมถ้าจันทร์เด่นแปลว่าไม่ได้จริตเสีย แต่แค่มีความผิดปกติเล็กๆน้อยๆในเรื่องของจริตนะครับแต่ถ้าเผื่อดาวจันทร์เสียคือเสียจริตไปเลยนะครับคำว่าเสียจริตหมายความว่า อาจจะทำอะไรแบบผู้หญิงก็กระเปิบกระปาบเลยครับทำอะไรก็แบบห้าวๆลุยๆแมนๆดูไม่เหมือนผู้หญิงอะอะไรประมาณนี้ผู้ชายก็ดูเสียจริตไปอย่างอื่นอะไรเงี้ยครับก็ว่าไปเอาเป็นว่ามันไม่สมควรไม่เหมาะสมอะเออนั่นแหละประมาณนั้นทีนี้ดาวจันทร์เนี่ยเป็นอาริเนี่ยหมายความว่าคนกุมมักจะมีใจที่ห่อเหี่ยว จิตใจวาวุ่นจิตใจ เอ่อ คืออะไรมีเรื่องกระทบกับจิตใจบ่อยอะไรประมาณนี้ครับใจใจมักจะ มีปัญหาบ่อยเสียง่ายใจเสียใจ ทุกข์ใจอะไรประมาณนี้ครับเออดังนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังพยายามฮิวใจตัวเองคือคนกุมเนี่ยเป็นคนที่ฮิวใจได้อยู่แล้วแหละเพราะเป็นธาตุลมหมายถึงหลักอิสระแค่คุณไม่อยู่ในกรอบเกณฑ์คุณก็เริ่มรู้สึกโอเคขึ้นละอ่าแต่ บางอย่างมันก็เป็นกรอบเป็นเกณฑ์ให้กับเราได้ก็คือนี่นี่ ดูความขัดแย้งนะตนุคือความรักอิสระแต่วินาศคือการกักขังที่หมายถึงนิ่ง เอ่อความสันโดษของคุณเนี่ยมันไม่ตอบโจทย์คือคุณเป็นคนรักอิสระชอบท่องเที่ยวชอบเดินทางชอบ เคลื่อนไหวแต่เมื่อเอาคุณไปนิ่งอยู่กับที่อ่ะมันจะรู้สึกอึดอัดและไม่ดีมากๆรู้สึกแบบฉันไม่เป็นอิสระเหมือนคุณเป็นนกอ่ะพูดง่ายๆมันมีปีกบินมันก็ต้องบินไปทั่วแต่เมื่อใดก็ตามถูกกังกักขังในกรงมันก็จะไม่มีอิสระก็นั่นฉันนั้นนั่นแหละคุณก็จะรู้สึกเหมือนนกที่อยู่ในกรงนั่นแหละครับที่มันบินไม่ได้มันไม่เป็นอิสระนั่นแหละคือความที่ตรงข้ามกันอันนี้ต้องระวังโดยเฉพาะดาวเสาร์คือดาวที่ให้โทษมากๆแล้วรองมาคือดาวจันทร์เพราะเป็นเจ้าเรือนเดี่ยวไม่มีตัวช่วยแต่ดาวที่เป็นมรณะคือดาวพุธอย่างน้อยยังดีครึ่งเสียครึ่งยังมีความเป็นอิสระยังมีความ สุนทรียังมีความสุขความสมหวังยังมีอยู่ดาวพุธยังให้ได้อยู่ไม่ใช่แค่ความเสียใจหรือโศกเศร้าเท่านั้นดังนั้นเนี่ยดาวพุธยังน้อยๆลงไปเลยนะครับประมาณนี้เนาะดาวที่เสียสามดวงคือดาวเสาร์ดาวจันทร์และก็ดาวพุธนั่นเองต้องระมัดระวังดาวสามดวงนี้ที่ให้โทษกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ